สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ ยามเย็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ยามเย็นๆนะคะ ชมทุ่งนาไปด้วยนะคะ พร้อมกับชมบอนสีไปด้วยนะคะท่านผู้ชมคะทุ่งนาเขียวๆนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ มีบอนอะไรมาฝากนะคะท่านผู้ชมติดตามชมกันเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะก็มีไม้ป้ายนะคะ ไม้ด่างมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับค่าจัดส่งเหมือนเดิมเลย ห้าสิบ บาทเหมาๆมีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ซื้อครบ ห้าร้อย บาทส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ ส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ต้นแรกก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนที่ฝ้ายชื่นชอบอีกตัวเลยนะคะ ชื่อว่าวิจิตรจินดาค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้น้องๆทั้งหมดอยู่ในกระถางห้านะคะท่านผู้ชม อันนี้วิจิตรจินดานะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ บอนป้ายแบบนี้เลยพื้นเขียวๆ ป้ายสีแดงแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะ วิจิตรจินดาค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะ ต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีหนึ่งต้นนะคะ อ่ามาที่ตัวที่สองนะคะ หนุมานประสานกายค่ะ หนุมานประสานกายวันนี้มีมาแบ่งกระถางสี่กับกระถางห้านะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกระถางที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกระถางที่สองค่ะท่านผู้ชม เอ ต่อไปนะคะ เป็นกระถางห้าค่ะท่านผู้ชมตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้หนุมานประสานกายนะคะ ใบชมพูชมพูนะคะ นี่ป้ายเขียวๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หนุมานประสานกายมีที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาคุณหญิงทองม้วนค่ะ คุณหญิงทองม้วนน้องมีแค่กระถางเดียวนะคะ ต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบม้วนๆเลยค่ะท่านผู้ชม ใบม้วนๆชมพูอองตองมากๆเลยค่ะ ชมพูอองตองใบม้วนๆนะคะ เส้นสีเขียวแบบนี้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับคุณหญิงทองม้วนนะคะ ตัวต่อมาค่ะน้องชื่อณเมืองนนท์ค่ะ ณเมืองนนท์ตัวนี้นะคะสองร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ณเมืองนนท์นะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม สองร้อยบาทนะคะ ต่อมาตัวนี้ชื่อว่าเทพสายลุงค่ะ เขาจะมีแข้งเห็นไหมคะ เทพสายลุงด่าง ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับเทพสายรุ้ง ด่างนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะ ต่อมาขออนุญาตย้อนกลับมาที่ตัวนี้ค่ะ เกาะเกร็ดด่างนะคะท่านผู้ชม เกาะเกร็ดตัวนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เกาะเกร็ดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เขาจะมีเม็ดเม็ดแดงกับเม็ดชมพูนะคะนี่ เม็ดแดงกับเม็ดชมพูเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อมาคือนารีบูรพาค่ะ นารีบูรพาป้ายชมพูแบบนี้นะคะ ป้ายชมพูแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับนารีบูรพานะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ตัวนี้เป็นบอนใบหนานะคะ ใบใหม่ออกมานะคะ ป้ายสวยๆเลยท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะ พระยาดำรงราชานุภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ กระถางห้าล้นๆแล้วนี่นะคะ เขาด่างสวยๆเลยนะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะลูกค้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับดารานพรัตน์นะคะ สวยๆเลยค่ะ ต้นโตๆเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ คือนางวิชุดาป้ายค่ะ เขาจะป้ายเห็นไหมคะ ป้ายสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้บอนเก่าเนาะนางวิชุดาป้ายค่ะ มี นี่ค่ะท่านผู้ชมสองกระถาง กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับนางวิชุดาป้ายค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้เป็นปลาบู่ค่ะ ปลูกคู่กันในกระถางสองต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เจ้าปลาบู่นะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ ในกระถางมีปลาบู่ทองนะคะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ ตัวนี้ในทองเหม็นนะคะ ในทองเหม็นกัดสีแดงสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ในกระถางห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดสีสวยๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นมหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีตัวนี้นะคะจะ มีทั้งใบที่ป้ายแล้วก็หลุดป้ายนะคะ ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทถ้วนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปค่ะตัวนี้ชื่อว่ารัตนสินแผง เขาแผงเขาจะป้ายอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเป็นละเลื่อละเลื่อแบบนี้ ตัวนี้มีอยู่สองกระถางนะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถางห้านะคะ เอาไปที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับรัตนสินแผง ต่อไปจะเป็นหนุมานครองเมืองตัวนี้จะเป็นตัวแผงนะคะ เขาจะแผงนี่ค่ะ เขาจะกัดแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นโตๆโอ้โหมากๆเลยค่ะโตจริงๆท่านผู้ชมนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อไปไก่อำพันค่ะ ไก่อำพันนะคะตัวนี้นะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอค่ะหนึ่งร้อยบาทกัดสีส้มๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ต้นโตๆนะคะสูงแล้วแบบนี้ นี่นะคะท่านผู้ชม ไก่อำพันนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดบอนริมนานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีชุด อีกชุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เลยแหละท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะใครยังไม่จบคลิปนะคะใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะหรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันต่อนะคะท่านผู้ชม เข้ามาตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทพเทวาป้ายนะคะอันนี้นะคะจะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับเทพเทวานะคะ เทพเทวาป้ายเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะฟอร์มนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะอสงไขยฟอร์มนี้มีหนึ่งกระถางนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เจ้าปอแก้วหน้าส้มนะคะกำลังเปิดมาเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็นี้จะเป็นมงคลสยามนะคะมงคลสยามสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางห้าหมดเลยนะคะอันนี้จะมีหลายกระถางนะคะคือพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานฟอร์มแบบนี้นี่สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าสาวเจ้าสาวฟอร์มนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทป้ายสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝันฟอร์มนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็หนุมานประสานกายนะคะฟอร์มนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางห้านะคะแล้วก็มณีล้อมเพชรแผงด่างนะคะ มณีล้อมเพชรแผงด่างตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มณีพันแสงตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มณีรุ่งแสงมณีรุ่งรุ่งแสงตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะคะโทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะหรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ